คุณสมเกียรติ เอ้ยเพิ่งเลิกงาน ผมกำลังเลิกกำลังย่างกลับ โอ้ยเวลาไม่ขึ้นทำไมไม่เห็นจักจักรยานสักคันล่ะนี่ เฮ้ย ถ้างั้นก็ได้พึ่งหนีไปแล้วนี่ <laughs> เวลาไม่ขึ้นไลฟ์ไม่มีจักรยานสักคันเลย อุ้ย <laughs> เอ้ย มันซ้ำนี่แหละคุณสมเกียรติ มันแค่นี้แหละมันไม่มีอีกหรอกดูท้องฟ้าสินั่นแดดออกคุณ เออ มัน มันตกมาพอให้เห็น ปล่อยๆมันไม่ได้ตกมากมาย คุณแดดเห็นบ่ แดดคุณ มันไม่ตกแล้วมันไม่มีหรอก มีแค่นี้แหละ <laughs> เออ โหดอีหลียังวะ นี่แหละมันมาพอให้เห็นนี่แหละนี่เป็นเม็ดเป็นเม็ดนี่ <laughs> นี่ มันแค่นี้แหละ ท้องฟ้าดูมา ท้องฟ้าแจ่มเลยคุณ มันน่าไปเดินอยู่เด้ แต่มัน ไม่ไป ไปก็ไปหาคลิปไว้แหละคุณสมเกียรติเอ้ยมันไม่มีคลิปลง บ้านผมไม่มีพระจันทร์ <laughs> นั่นแล้ว คุณเห็นบ่แดดนะเห็นบ่น่ะตรงนั้นน่ะแดดด้วยนะ เนี่ยแดด ตัวดวงอาทิตย์นะจ้าเลยคุณ เห็นบ่ อาทิตย์จ้าเลย คุณท้องฟ้าดูคุณแจ่มปานยังคุณน่ะ ปานอยู่ที่ประเทศไทยคุณเด้เห็นบ่ส่องท้องฟ้า อ่าเห็นบ่ ยังก็อยู่บ้านเราเลยนะ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เหมือนอยู่ที่นี่นะ <laughs> แดดแจ่มเลย ขึ้นจักหน่อย ขึ้นพอให้มันได้เป็นคลิปเนาะ เดินถึงบ้านก็ลงแค่นั้นแหละ อุ้ยลม วันนี้บ้านผมอุ่นแล้วนะ สิบเจ็ด <laughs> อยู่นี่มันก็สิบ่อั่น ว่างนั่นบ่นี่ สิบ่อั่นว่างอั่น อุณหภูมิซ้ำเจ้าน่ะบ่ ฮะ ไม่เท่าใดบ่ได้เบิ่ง ถ้าว่าเจ้าร้อนน่ะ ถ้าว่าเจ้าอุ่น อุ่นสิบเจ็ด โอ้ <laughs> คุณพี่ไก่สวัสดีค่ะ คุณพี่ไก่ เดินกลับจ้า <laughs> เดินกลับบ้านทีนี้ <laughs> วันนี้พาเดินกลับ เพราะว่าที่เก่านี่แหละ ไม่ได้ ไม่ได้มี ทางไหนหรอก โอ้เย็น เย็น อุ้ยติดลบสิบเจ็ด โอ้ลม ลมเย็นเย็น ยายจอยไปทางไหนยายจอยวันนี้ ยายจอย เห็นกระต่ายเนาะ ทุกที่จะมีกระต่ายนะนี่ออกมาเล่นแถวนี้นี่ เนี่ยลม ลมลมลมแรง ลมแรงมากเลย อุ้ย เอารถอีหยังนะ ใครเป็นอะไรเนาะ เนี่ย อ๋อเขาทำบ้าน ไม่ได้อันนี้หรอก นี่ เขาทำบ้านหลังนั้น โอ้เขารื้อลงเบิดเลยตัวน่ะเนาะ เขารื้อลงหมดเลยตัวน่ะเขาทำใหม่นั้นน่ะ ห้องนั้นน่ะ รถเคน รถเคนเพิ่นเนาะนี่ เคนเพิ่น ยายจอยออก จากที่นอน ยัง <laughs> จอย โอ้ดูเคนยกดูเคนยก เนี่ย ไปเบิ่งคือบ่ขึ้นละบัดนี้ ขึ้นให้เบิ่งแหน่จักบาทนี่ อ่า อ่ะ โอ้ ขึ้นละ พาย่างละเลาะป่า <laughs> พาเดินเลาะป่า ได้หกนาที ได้หกนาทีเดินพาเดิน เดินเลาะป่าให้มันได้สักสิบนาทีเนาะ สนามเด็กเล่น สนามเด็กน้อยเล่น ทางนั้นดีจังหิมะน้อยบ้านผม ใช่ บ้านคุณสมเกียรติโอ้อยู่ยากแล้วขนาดนั้นนะคุณสมเกียรติเอ้ย ในขนาดปานนั้นนะผู้เฒ่าเพิ่นนะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็ย่างกันเถอะเด้เนาะเห็นมั้ย สองคนคนเฒ่านะ เพิ่นก็พากันย่างออกกำลังกายกันเถอะเด้ เอออุ้ยลื่นนะ เออไม่ใช่ของดีด้วยล่ะนี่ อืมลื่นนะนี่ ไปอยู่บ่ ไปเดินเอาเวลาสักหน่อยเนาะ สักสิบนาที เดินลัดไปนั่น ก็ถึงบ้าน <laughs> พาเดิน <laughs> เยอะไป <laughs> ใช่ใช่คุณสมเกียรติ อุ้ยคุณสมเกียรติค่อยค่อยดูข่าวนะ นี่ขวยตุนตรงนี้ นี่ขวยหน่อยหน่อยอยู่นี่เนาะนะ ขวยตุนเยอะมากเลยนะคุณสมเกียรตินะตรงนี้ นั่นตรงนั้นน่ะมันขึ้นใหม่ๆอยู่ด้วยนะ สิมันดีเนาะ ให้ละล่ะขวดให้ก็บ่ขวดนี่เห็นปะ เนี่ยมันขึ้นใหม่ๆอยู่นะขวยตุนนะ ก็เยอะมากเลยนะนี่ จังหน่อยกระเทียมปลาก็ขึ้น อันนะ ต้นไม้อยู่นะ เนี่ยต้นไม้เนาะ เหมือนเขาจะไม่มีชีวิตชีวาอีกนะอุ้ยนกคุณ เออ แล้วถึงเวลานั่นมันก็ มันก็แตกใบอีกเหมือนเดิมเนาะ ต้นไม้ที่นี่นะ เมื่อวานติดลบยี่สิบวันนี้ ติดลบสิบเจ็ดโอ้ย ไปไหนลำบากค่อยดูข่าวเนาะคุณสมเกียรติเป็นตาย่านเนาะที่ว่ารถอัน รถมันลื่นน้ำแข็งไหม รถมันลื่นอันหิมะน่ะตกไอ้นั่นเนาะ โอ้ย เพราะว่าโอ้ยเป็นตาย่านมันอันตรายอยู่นะ กับถนนหนทางอ่ะเนาะ อย่างเจ้าว่านั่นแหละต้องใส่ล้ออันนั้นเนาะ ต้องใส่ล้ออันตะปูน่ะเนาะ แต่ที่นี่มันไม่มีหรอกมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ไม่เคยเห็นหรอก นี่อย่างอันนะเฮ็ดบ่ <laughs> ใบไม้ โอ้ยโอ้ยเขาก็ได้บุเข้ามา แล้วล่ะชอบเธอเด้นี่ พามาเพอสิเล่นผู้เด้นะ มันไม่เย็นเนาะหมานะ มันไม่เย็นเหมือนคนนะ เห็นไหม เดินออกไปพูนก็อ้อมไปพูนด้วยนะแต่เขาก็ไปดอกไปแค่นี้แหละ <laughs> เสีย ข่าวที่ไหน โอ้ยหนูเห็นใน YouTube นี่แหละไม่รู้ข่าวจริงหรือข่าวปลอม เทศอะไรเนาะ ไม่ใช่เปิดนั่นหรอก ที่ไหนไม่รู้ มันน่ากลัวมากเลยนะ แล้วที่ไหนล่ะที่ว่าเขาอัน หนาวตุยกันน่ะ เออเห็นข่าวแวบๆอยู่นะแต่ไม่ได้ดู หนาวเย็นจนตุยน่ะ เออออกข่าวอยู่นะ คนแก่ขับรถตก น้ำก็มีนั่นแล้ว บางบางคนเขาก็ไม่ชินทางเนาะ ไม่ชินทางแล้วทีนี้เวลาเบรกอะไรนะเนาะ มันลื่นนะน้ำแข็งเนี่ยไม่ใช่ของดีเด้นี่ เออ มันลื่นนะนี่ ไม่ได้อันนี้ดิ ถนนหนทางนี่ต้องระวังนะขณะเดินนี่ก็ยังระวังนะ มันลื่น เออได้สิบเอ็ดละ ได้สิบเอ็ดนาทีแล้ว ไปอีกแค่น้อย เนี่ยเดี๋ยวออกไปนี่ ทะลุไปนี่ก็ถึงบ้านเรา <laughs> ถ้ายาง ถ้ายางเอาเวลา โอ้ เนี่ยแบบนี้มันจะลื่นนะนี่ นี่แบบเนี้ย อันตราย เดินต้องระวังแม่น้องแม่น้อง ร้อนไหมแม่น้องที่บ้านเรานะ ร้อนบ่มื้อนี้ แม่น้อง สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะแม่น้อง โอ้คอปเตอร์ไหนอ่ะ ได้ยินแต่เสียง ไม่เห็นเลย ได้ยินแต่เสียงแต่ไม่เห็นตัวมัน คอปเตอร์คอปเตอร์ นก นกตัวนั้นน่ารักแท้นะ นกน้อยนะเห็นไหมนู่น อยู่ข้างบนนะ มากเลย ไป ไปเดี๋ยวก็ลง ก็ลงแล้ว นู่นทางในป่า ทางในป่านู่น <laughs> คุณปาสนาสวัสดีค่ะคุณปาสนา ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เออได้สิบสามนาทีละไปลง แบบนี้ถึงบ้านละ <laughs> เออเปิดพาหมามาย่าง พาหมามาย่าง หมามาเดิน ถ้าเดินออกไปข้างนอกคุณเนาะคุณคุณสมเกียรติเนาะ ตรงที่การเกษตรนะเนาะมันก็จะน่าดูอยู่นะหนูว่าเนาะ ก็ยังจะเห็นขาวอยู่นะเพราะว่ามันยังไม่ละลายนั่นน่ะ ละลายอยู่แต่ยังไม่ไม่หมดเนาะ อืม ไป เห็นลื่นนะนี่ ถนนนะ อันตราย อันตรายมากเลยนะเนี่ย โอ้ยนั่นเห็นบ่โอ้ย มันมืน โอ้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 บ่เข้าท่าแล้วนี่ หาลงเด้อเด้อบัดนี้เด้อ มันลื่นเนาะ มันลื่นปะลง เอาหลังคาไม่ใหญ่อันนี้ก็นะ <laughs> หลังคาบ้านไม่ใหญ่อันนี้ โอ้ยเย็น เย็นเย็นเย็น โอเคนะคะ ใส่ละ บ้านเด้อ ควรอัน ควรหลังคาเพิ่นทวนทวนอยู่ ไป ให้แน่จัก หมื่นให้หยังเนาะ ให้หยังเนาะให้แน่จักหมื่น อิหยัง ให้หยังจักหมื่น คุณอันหันษาคุณหันษาเจ้าไปไสมื้อเช้านั่นนะข้อยเลยโอ้ยลุ้นนำจนว่าอันนี้ จนจบคลิปแล้วเห็นอันสองคนหนึ่งเนาะในโรงพยาบาลนะ เป็นตาย้านคัก มันเจ้าปิดเสียงเนาะเขาก็เปิดเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็อันนี่อยู่นะเพราะว่าข้อยย้านเจ้าเว้าเนาะเขาสิบ่ได้ยินเจ้าเว้านะบัดนี้ คนนั่นบ้านข้อยก็บ่ทันได้ตื่นเนาะเราบ่ทันได้ตื่นเด้มันยังเช้าอยู่นะ นั่นล่ะก็เลยอันบ่อยากเปิดเสียงแฮงเกิดว่า เกิดว่าอัน เห็นคนหรือเห็นอีหยังข้อยย้านเจ้าฮ้องหั้นนะโอ้ยคันเจ้าฮ้องกากขึ้นมาหั่นน่ะตื่นเบิด <laughs> มันยังเช้าอยู่เด้นั่นตอนข้อยเข้าเบิ่งน่ะมันยังตีใดเนาะ นั่นล่ะข้อยตื่นน่ะ นั่นแหละ โอ้ยลุ้นนำจนว่า เว้าอยู่แต่เว้าคอยอ๋อติหั่นล่ะข้อยก็เปิดแหน่เอิ่นเร่งแหน่บ่ เร่งแหน่หั้นนะเพราะว่าเรานอนอยู่เนาะ มันบ่ทันตื่นเด้บ่ทันได้ตื่นกันเด้ข้อยลุกอั่น มาอันนี้ซื่อๆ นั่นแหละ ลุ้นนำว่าซั่นเจ้าไปหยังโรงบาลน่ะบ่สำบายบ่ ขอให้หายไวๆเด้อ คุณหนุ่มคุณหนุ่มสวัสดีค่ะลงแล้วล่ะบัดนี้ ลงแล้วนะคะอู้เดี๋ยวสิบหกนาทีกว่าพุ่นเด้อเกือบสิบเจ็ด ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่งเปิด เพิ่งเปิดได้ตะกี้เพิ่งเปิดได้ตะกี้แม่หยังน้อ มา เป็นเปิดประตูโอ้ <laughs> ตาย้านโรงแรม โรงบาล ตาย้านแรงโรงบาลคือสิมีโอ้ยมันก็มีแหละเนาะสร้างเว้าเจ้าก็ได้มันค่อยตื่นอันนั้นน่ะ ข้อยลุ้นไปลุ้นไปเนาะบัดนี้เสียงมันก็ มันมันคือจะเงียบหั้นนะข้อยว่าบ่ได้ยินเสียงเจ้าเว้าคือว่านั่นล่ะเจ้าเว้าค่อยเนาะข้อยก็สิบ่ได้ยินคือว่านั่นล่ะ เออนั่นล่ะข้อยก็ลุ้นไปลุ้นไปว่าเห็นยายอันนั้นเข็นรถเข็น <laughs> เห็นยายน่ะเข็นรถสิแม่นคนทำสะอาดแม่นบ่ เออคนทำสะอาดโรงบาลล่ะเนาะสิแม่นน่ะรถเข็นอันนั้นเพิ่นน่ะ อันแล้วมีห่ออันพลาสติกเขียวๆอยู่อันนั้นน่ะเขาว่าโอ๊ยเนาะเพราะว่ามันอันอันนั้นนะ โอ๊ย <laughs> ข้อยละย้านเนาะเจ้าบัดนี้แล้วเจ้าก็เล็งไปนำอันนะขนาดอยู่อันข้างล่างเนาะขนาดอยู่ข้างล่างก็ยังบ่มีคนเลยเนาะเออมันคือแปลกแท้น่ะโรงบาลอิหยัง เอ้า ข้อยว่าเอ้าคือแปลกแท้บัดนี้มีแม่ชีผู้หนึ่งเนาะเข้ามาเข้ามาหั้นก็บ่เห็นอีกเลย บ่เห็นคนอีกเลยบัดนี้ อ้าวข้อยว่า เป็นตาเงิดบ้านนี้อิหยังหั้นอั่นประตูอิหยังน่ะประตูบันไดรึประตูลิฟต์ที่เห็นเงาคนน่ะ เห็นเงาคนอยู่แต่บ่ออกมาเนาะ เออนั่นล่ะ ข้อยก็เบิ่งอยู่หืออย่าว่าเด้อเขาลากอันนั้นออกมาหั้นซั้นดอกเพราะว่าประตูใหญ่แบบนั้นเขาจะเอาเอาอันนั้นออกมานะอืมอันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะเข้าใจเนาะคำว่าอันนั้นน่ะเออนั่นล่ะประตูใหญ่แบบนั้นน่ะเขาจะลากอันนั้นออกมา นั่นล่ะเพราะว่าเฮ้ยอย่าว่าเด้อ <laughs> หันษาแฮ่งอยู่ผู้เดียวซั้นดอก เจ้าไปผู้เดียวบ่หั้นเป็นตาย้านคัก โรงบาลอารัญเขาอพยพอ๋อข้อยก็ว่าอยู่คิดอยู่เดะข้อยคิดอยู่เขาอพยพหนีเบิดบ่มันบ่มีคนอีหลีเดะบาดนี้อันเก้าอี้เนาะ เก้าอี้อันแถวนั้นน่ะ เก้าอี้ในโรงบาลน่ะก็ว่างเนาะว่างแบบว่างเปล่าแบบนิ่งเลยน่ะแหม แบบ แบบบ่มีอิหยังเลยน่ะแหมเพราะว่าโอ้เป็นตาย้านคักปานนั้นหันษามันก็ก็นี่เนาะข้อยอันนี้เห็นบ่ข้อยพิมพ์ว่าออกมาซะก่อนออกมาข้างนอกออกมารออยู่ข้างนอกข้อยว่า <laughs> อย่าฟ้าวอันนี้เกิดว่าเนาะมันก็บ่แน่เดะแม่นบ่อันสิ่งที่ ลี้ลับเนาะสิ่งที่เราบ่เห็นโตเนาะบางที เพิ่นก็อยากให้เห็นข้อยว่าอุ๊ยอย่าว่าเด้ออย่าเห็นเด้อข้อยว่า <laughs> ข้อยว่าอย่าเห็นเด้ออย่าเห็นเด้อข้อยว่าบ่อยากเห็นนะย้านเด้อของแนวนั้นเนาะ นั่นแหละโอ๊ยลุ้นนำจนวินาทีสุดท้ายเด้หั้นหรรษาเอ๊ย โอ๊ย มีเงามันออกในโทรศัพท์อ้าวติแต่หรรษาไม่เห็นเห็นเห็นนะเห็นนะเจ้าไปย้อนเบิ่งเด้อ เจ้าไปย้อนเบิ่งเด้อเห็นนะนั่นน่ะเออมีเงามีเงาอยู่ประตูใหญ่นั่นน่ะ ประตูใหญ่ประตูตรงนั้นแหละที่เขาเข็นอันนั้นออกมาน่ะ อืม เพราะว่าอันลิฟต์ลิฟต์อันนั้นน่ะเขาสิใช้เฉพาะ เฉพาะเข็น เข็นตัวนั้นล่ะออกมาน่ะ อืม มันบ่แม่นคลิปลิฟต์ทึบคันลิฟต์อันแบบทึบเลยน่ะอันนั้นคนเข้าออกอันนั้นน่ะ เออ ข้อยรู้เพราะว่าข้อยไปบ่อยโรงบาลโอ้คอปเตอร์พู้นเขา แล่นหาอิหยังเนาะ เพราะว่าข้อยไปบ่อยอยู่ช่วงนั้นเนาะแม่ข้อยบ่สำบายข้อยก็ไป เอื้อยบ่สำบายก็เคยไปนะโรงบาลน่ะจะรู้นะประตูใหญ่แบบนั้นน่ะ เขาจะเอาอันนั้นล่ะออกมา มันคือหลอนมากเลยขนลุก นั่นแหล้วเจ้าก็โอ้ยข้อยว่าน่ะบาดตรงบันไดอีกเดะเอาว่าสิลงก็บ่ลงเด้อบาดนี้ขอโทษเด้อพี่น้องเอ๊ยอันผู้ใดมีธุระก็ไปเด้อเดี๋ยวคุยกับหรรษาก่อนจักบาทก่อน <laughs> คุยกับหรรษาจักบาทก่อน <laughs> อันข้อยว่าเนาะเอานั่งก่อน ลม อันข้อยว่าเนาะโอ๊ยหรรษาเอ๊ยอันเสียวหม้องเจ้าอันขึ้นบันไดน่ะคือกันเดะไปส่องอันตรงบันไดหั้นน่ะ เออเจ้าขึ้นบันไดลงบันไดบ่มันเห็นอันนั้นเนาะเป็นทรงอันบันไดอยู่น่ะ นั่นล่ะข้อยว่าโอ๊ยอย่าว่าเด้อเสียงย่างนำก้นเจ้า <laughs> มันก็บ่มีคนอีหลีเป็นตาย้านแรงอีหลีเดะ ป้าโดมป้าโดมสวัสดีค่ะป้าโดม ขอบคุณนะคะป้าโดมป้าเพนขอบคุณนะคะขอบคุณหนูเพิ่งเงินเลิกงานเพิ่งเดินเนี่ยเพิ่งถึงบ้านแล้วล่ะยังไม่ได้ขึ้นคุยกับหรรษาแป๊บหนึ่งก่อน เขาย้ายคนป่วยไปศูนย์อพยพหมดเลยแม่นอยู่มันเงียบอีหลีมันมันผิดปกตินะแม้แต่ยามก็ยังไม่มีน่ะเออ ยามก็ยังบ่เห็นน่ะเอ้า ขนาดเจ้าอยู่ชั้นใดนั่นน่ะเจ้าแพนกล้องลงมาข้างล่างน่ะยังบ่มีคนเดินเลยแถวอันลานรถน่ะ เออเห็นแต่รถแล่นอยู่ข้างนอกเส้นทางพู้นน่ะ เพราะว่าป๊าดปานนั้นหรรษากล้าเข้าอยู่ในนั้นเนาะข้อยว่า คุยโลดสิฟัง <laughs> นั่นแหล้ว โอ๊ย ข้อยลุ้นบัดนี้ยามมื้อเช้าซ้ำเดะนั่น ข้อยก็ย้านย้าน ก็นึกว่าเขาจะเปิดแล้ว โอ๊ย เจ้าไปจักโมงหั้นหรรษา ข้อยว่า โอ๊ย เนาะ ออกมารอข้างนอกก่อน ข้อยว่า มันเป็นตาย้านแรงเดะบัดนี้ อั่น อั่น หม้อง หม้องลานจอดรถหั้นคือกันเนาะหรรษาเนาะ มันก็บ่มีคนเลยน่ะแหม บ่มีเลยแหม บ่มีคนย่าง บ่มียาม บ่มีหยังเลย เออ อยู่บ่อยู่ก็ยาย อั่น เข็นรถอันนั้นล่ะ โผล่ออกมาน่ะข้อยตกใจเบิด เออ เลาเข็นรถเข็นน่ะ สิแม่นคนทำ ส ความสะอาดนั่นล่ะ ขึ้นโลด ขึ้นโดนยัง ขึ้นสิลงนี่ล่ะ ข้อยว่าสิลง บัดเห็นหรรษาเข้ามาเลยคุยกับหรรษาก่อน หรรษาเหมือนบาง นั่นแหล้ว เป็นตาย้านแรงเดะ เขายังไม่เปิด ยังก็ไม่มี โอ้ ติ นั่นแหล้วข้อยก็ว่าอยู่ โทรมา จ้า จ้า ยายจ้อยทำธุระโลด บ่เป็นหยัง เดี๋ยวข้อยก็ลง ข้อยคุยกับหรรษาแป๊บหนึ่ง เออ ข้องใจ ข้อย อั่น เบิ่งเลามื้อเช้านะ ข้อยว่า โอ้ย เจ้าคือกล้าคักแท้ โอ้ย หนาวลมแท้เนาะบาดนี้ หา หาหลบนั่งอยู่ก่อน นี่คุยกับหรรษาแป๊บหนึ่งเด้อ มีธุระไปนะคะ ไปนะคะ ไปเด้อ บ่ต้องอันนี้เดี๋ยวข้อยคุยกับหรรษา หรรษาก่อน <laughs> ป้าเพนไม่เป็นไรนะคะ ป้าเพนไปขึ้นของป้าเพนเลยนะ เก็บชั่วโมงนั่นน่ะ ไปดูแลบ้านตัวเองเลย ไม่ต้องเฝ้าหนูหรอก หนูไม่ได้นั่น เดี๋ยวคุยกับหรรษาแป๊บหนึ่ง อยู่ชั้นสาม ส่องกล้องลงมา มีรถวิ่งไม่กี่คัน แม่นแม่น อยู่ถนนน่ะ ไม่ ไม่กี่คันจริงๆ อืม แบบว่างแบบอันนี้เลยน่ะ เงียบเหงามากเลยอะ ว่าป๊าด ซั่นดอกหรรษากล้าอันนี้เนาะ ปั้น เจ้าคือกล้าขึ้นฮอดชั้นสามพู้นนะหรรษา เออ ข้อยเห็นเจ้าไปส่องห้องนั่นห้องนี้ คล้ายๆ อั่น บัดนี้ที่ว่ารอ รอหยังแม่นบ่ที่เก้าอี้หลายหลายน่ะ ที่เก้าอี้คนนั่งหลายหลายน่ะ ก็บ่มีคนแม้แต่คนเดียว เก้าอี้แบบว่างเปล่าแบบ แบบมันคือจั่ง อั่น โรงบาลร้างเลยนะ เออ อุ๊ย เป็นตาย้าน เป็นตาย้านแรง มันต้องมีอยู่แล้วล่ะ ตี โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ ไผพาเจ้าไปโรงบาลแต่ดึกแต่ดื่นปานนั้นเนาะ กลัวยกกล้องขึ้นมาไลฟ์สด โอ้ย เจ้าก็ไปหยังแต่ดึกแต่ดื่นแท้ โอ้ย เจ้าอย่าไปเด้อบาดนี้เด้อ คันไปก็ไปแต่วัน เสียเวลาแหน่ก็อย่ามัน โอ้ ข้อยย้านนำ เสียว เสียวไส้นำเจ้าขนาดเลย เพราะว่า โอ้ย หรรษาซั้นดอก อันมีอีหลีเดะเงาอันนั้นน่ะเว้ยดีเสียดายข้อยโอ๊ยข้อยเบิ่งในแท็บเล็ตแหมมันก็เลยอั่นแคปบ่ได้เนาะคันแม่นอยู่ในโทรศัพท์ข้อยสิแคปให้เจ้าเบิ่งอยู่ LINE นั่นอันนั่น Messenger นั่นเจ้าใช้คือเก่าบ่ มันมันเห็นมันเห็นเงาคน อั่นดิ้นด้วยนะเออดิ้นด้วยข้อยคิดว่าเขาสิเปิดประตูออกมาหั้นล่ะรีบสิเปิดก็บ่เปิดแหม เจ้าก็แพนแพนกล้องไปตรงนั้นน่ะพักหนึ่งอยู่นะจนเห็นพู้นล่ะ จนเห็นว่าเป็นเงาคนน่ะ เออ เห็นว่าเป็นเงาคนน่ะ เพราะว่ามันเป็นกระจก กระจกแบบว่ามองเห็นอยู่น่ะนะ ที่สามารถมองเห็นคนครึ่งคนประมาณครึ่งคนครึ่งโตคนน่ะ อืม นั่นแหละ คิดถึง เจ้าของกล้าไป ได้ ฮัลโหล หัวกัน แม่นอยู่ คิดอยู่แม่นแม่นเจ้า เออ งึดหลายนะ นั่นแหละบัดนี้อั่นตกลงแล้วนั่นเจ้าได้ตรวจได้หยังบ่น่ะ เจ้าได้พบหมอบ่ ตรงส่องกล้องลงมา เป็นเมืองเลยนะ เป็นใจเมืองอ๋อผีโรงบาลเออก็จั่งว่านี่แหล้วยายจ้อยข้อยเห็นอีหลีมื้อเช้าน่ะข้อยเห็นอีหลี เออเพราะเพราะว่า เลาเลาบ่เลาไลฟ์สดนั่นล่ะมั้งฮึเนาะเนาะ แม่นบ่บัดนี้ข้อยเบิ่งย้อนหลังน่ะแหมเออข้อยเบิ่งย้อนหลัง เออเจ้าลงแล้วน่ะข้อยเบิ่งย้อนหลังข้อยเปิดไว้พ้อพอดี เลยไปเบิ่งให้เจ้าก็เลยอั่นเห็นนั่นล่ะ ก็ลุ้นตลอดเนาะ ก็เห็นเงาตรงนั้นโอ้ยอย่าว่าเด้อซั้นดอกเพราะว่าประตูนี่เขาเข็นอันนั้นออกมา <laughs> เขาเข็นอัน นั่นล่ะ ประตูใหญ่นั่นน่ะ คนไข้ไม่มีเลย มีแต่เก้าอี้แม่นบ่มีไผจักคน ที่ตรวจฟันอยู่ชั้นสี่โอ้โอ้เจ้าไปฟันติหมอฟัน โอ้เออ เจ้าไปหมอฟัน อืมเจ้าไปตรวจฟัน เคยไปเจ็ดโมง อือฮึโอ้ย แม่นอยู่แต่เก่ามันอั่นเขาเปิดเนาะคนก็ ไปคือว่าล่ะช่วงนี้เขาอพยพโอ้ ทำฟันอ๋อ โอ้ยเย็น โอ้ยนั่นแหละ เราลุ้นนำอยู่ เดี๋ยวข้อยสิ เดี๋ยวข้อยสิอั่นเอาโทรศัพท์เข้าไปเบิ่งอีกเด้อ ถ้าเห็นข้อยสิแคปให้เจ้าเบิ่งอีหลีเดะมันเป็น เป็นอีหลีเป็นคนนั่นแหละเป็นคนคักๆนี่ล่ะข้อยเห็นน่ะ คนครึ่งโตเนาะเป็นเห็นเห็นช่วงครึ่งโตอะ แต่เขาก็ดิ้นอยู่นะ ดิ้นดิ้นด้วยแหละ เออ อยู่ใน นั่นน่ะ เออ ภาพภาพมันดิ้นอยู่ เขาก็คิดว่าประตูลิฟต์สิเปิดออกมาก็บ่เปิด เพราะว่าเจ้าก็จ้องอยู่หั่นได้พักหนึ่งอยู่ หั่นน่ะ โอ้ยข้อยเย็น <laughs> ข้อยหนาวลงก่อนเด้อบัดนี้ เย็นแฮงแฮง เย็นสำหรับข้อยนะแต่คนอื่นเขาก็นะเห็นบ่คนแก่คนหยังเพิ่นก็ ไปได้สบายเนาะแต่เฮาน่ะ เฮามันบ่ทนเย็นเดะ เออ เฮามันบ่ทนเย็นเด้มันเย็นอีหลีเดี๋ยวข้อยเข้าบ้านก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆยี่สิบแปดนาทีแล้วโอ้ยเนาะรบกวนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อขอบขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณมากๆนะคะ ทุกๆกำลังใจเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า ลงแล้วหนาวไปไปยายจ้อย หนาวหนาวข้อยหนาว เย็นมือแม่น้องขอบคุณหลายๆคุณสมเกียรติ คุณทุกๆคนคุณป้าชนาด้วยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะปีใหม่แล้วขอให้ ทุกบ้านเนาะทุกบ้านทุกท่านทุกคน ขอให้ เฮงๆปังๆเนาะ โชคลาภเข้ามาเนาะปีใหม่แล้วปีหกเก้าแล้วเด้อ ขอให้โชคๆกันทุกคนจ้าขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย ขอบพระคุณมากๆค่ะ หนาวเย็น